เช้านี้ที่ท้องทุ่งนาหน้าวัดโป่งชัย อากาศสดใส ข้าวเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว ดวงอาทิตย์ทอแสงขึ้นมา ยามเช้าอากาศดีดีมาตรงนี้บุญหลาย ไม่ใช่บุญเรือง มาอ้อนหลวงปู่แล้วบุญเรือง บุญเรืองมารอรับหลวงปู่แล้วครับ เอาแม่เมียหลวงปู่เข้ามาถึงวัดแล้วครับ โอ้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา บุญนำโชควิ่งมาก่อนแล้ว ตามมาด้วย ทองอ่อน ทองอ่อน ทองขาว ทองอ่อน ทองขาว บุญ บุญชอบ บุญชอบ อ่า ใครอีกใครอีก พิชิตชัย บุญทรง พิชิตชัย บุญชิด ด้านนี้ใครเนี่ย ด้านนี้ใครเอ่ย ด้านนี้บุญหลาย บุญหลาย น้องพรขาว น้องพรเงิน เพชรดำน้อย น้องเงินขาว พรเงินกับเพชรดำน้อย พรขาว โอ้ ออกมารับหลวงปู่นั่งเล่นนอนเล่นกันสนุกเลยนะ ด้านนี้เจนวรัตน์ เจนวรัตน์ลังเลอยู่ เจนวรัตน์ลังเล เจนวรัตน์ อ่า พี่สมัย พี่สมัย บุญชิด ตัวน้อยนิด คือน้องบุญชิด บุญชิดไปแล้ว ทางนี้มีใครอีก พรทองแดง อันนี้บุญทวี พรทองแดง ศรีสุดา เดินต่อมาพบกับน้องน้อย น้องน้อยสามเหมียว น้องน้อยสามเหมียวคือน้องทองหางมน ทองหางมน สำลิด สำลิด อันนี้ใครอีก อันนี้บุญชู บุญชูอยู่ตรงนี้ อ้าว เงียนมองอะไรครับ มองดูนกเหรอ เพชร ไม่ใช่ ช่อพระเพชร อะไรนะ สุพรรณิกา สุพรรณิการออยู่ตรงนี้มาหาหลวงปู่แล้ว สุพรรณิกาเดินมาจุ๊บจุ๊บกับน้องทองหางมน สุพรรณิกาสุพรรณิกาเจ้า สุพรรณิกาเจ้าสุพรรณิกา น้องเงินนอนตื่นสายน้องเงินตื่นสาย ทางนี้ก็ใครเนี่ย ทรัพย์ทวีก็ตื่นสาย ทรัพย์ทวีตื่นสาย มาด้านนี้มาพบกับ น้องเพชรนิน พบกับน้องเพชรนิน น้องเพชรนินตื่นมาแล้วจะเข้าห้องน้ำ เพชรนินตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อนครับหลวงปู่หนูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เพชรนิน จุลิทรัพย์ทวี ศรีสุดา น้องเงิน ครับหลวงปู่ก็นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ที่มี ชีวิต อยู่กับธรรมชาติ สุขสบาย ดีด้วย เอฟ ซี มีเมตตา ดูแลน้องๆเหมียว เรื่องอาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็ขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ